รีเจนต์สตรีทนะคะไฟ ไปทางโน้นนะ ย้อนมาหรือว่าจะไปทางโน้น
ถ้านาจะไปทางนี้อ่ะมันจะไปออกฟอร์ดจะกลับไปออกฟอร์ด
เออเที่ยวทางถนนเดิมเมื่อกี้ใช่ไหม อุ้ยสวยไว้ถ้าไปทางนี้อ่ะ
ทางนู้นเหรอ
ค่ะเมื่อ 12 ธันวาคม ปี 2567 นะคะ เราอยู่ที่ ลอนดอนค่ะ เรามาเดินชม ประดับไฟ ที่ถนนต่างๆนะคะ ช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสก็ประดับไฟกันสวยมาก มี Regent Street Bond Street Mayfair แล้วก็ โซโห Piccadilly Circus Theatre District แล้วเราปิดท้ายด้วยร้าน M&M ค่ะ
H&M นะคะ ช็อกโกแลตมีทุกสีเลยค่ะ สีอะไรก็มี มิ้วช็อกโกแลต โอ้หลากสีเลย มีหลายแบบมาก